社に行かなくていい一日ってなんて素晴らしいんだ。
ถ้าเทียบกันแล้วการไปทำงานยังอาจจะน่ากลัวกว่าวันสิ้นโลกซะอีก นี่คือสิ่งที่ทำให้เทนโดอาคิระ พนักงานออฟฟิศหนุ่มโห่ร้องอย่างลืมตัว เมื่อรู้ว่าไม่จำเป็นต้องไปทำงานอีกต่อไป เพราะไวรัสซอมบี้ระบาดจนควบคุมไม่ได้ เรื่องราวของซอมฮันเดรดอนิเมะและภาพยนตร์เรื่องดังที่สะท้อนปัญหาวัฒนธรรมการทำงานหนักของคนญี่ปุ่นที่กำลังทำร้ายคนหนุ่มสาว คนญี่ปุ่นมักจะทำงานที่ใดที่หนึ่งไปจนถึงวันเกษียณ หากก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะทนต่อแรงกดดันและระเบียบที่เข้มงวดในที่ทำงานได้ ซึ่งการทุ่มเททำงานแบบถวายหัว บางครั้งอาจต้องแลกด้วยชีวิต จนทำให้โรคคาโรชิ หรือการเสียชีวิตจากการทำงานหนัก กลายเป็นสาเหตุการตายของคนญี่ปุ่นมากถึงปีละหลายร้อยรายทีเดียว สภาพการทำงานที่ต้องทรมานไปทั้งชีวิต จึงถูกปฏิเสธจากคนรุ่นใหม่ที่ไม่สยบยอมต่อวัฒนธรรมการทำงานแบบเดิมๆ และกล้าที่จะเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ การทำงานในบรรยากาศสบายๆ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศตลอดเวลา คงเป็นหนึ่งในความฝันของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการจะหาสมดุลระหว่างการทำงานและการใช้ชีวิตที่พอดีนะคะ เช่นเดียวกับคนรุ่นใหม่ในญี่ปุ่น ที่ตอนนี้ก็มีการออกมาตั้งคำถามถึงวัฒนธรรมการทำงานที่หนักจนเกินไป ซึ่งเรื่องนี้เองก็ส่งผลให้สังคมการทำงานของคนญี่ปุ่นกำลังเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ ผลสำรวจจากเว็บไซต์หางานของญี่ปุ่นระบุว่า คนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับเรื่องส่วนตัวและครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนการทำงานเป็นเรื่องที่อยู่ในอันดับท้ายๆ บ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ไม่ยึดโยงชีวิตตัวเองไว้กับที่ทำงาน คนยุคนี้จึงไม่นิยมทำงานเกินเวลา และปฏิเสธธรรมเนียมการไปสังสรรค์หลังเลิกงาน เพราะอยากใช้เวลาไปกับสิ่งที่ตัวเองสนใจมากกว่า เมื่อไม่สนสังคมในที่ทำงาน คนรุ่นใหม่ในญี่ปุ่นจึงกล้าลาออกกันมากขึ้น ไม่กลัวการเปลี่ยนงานบ่อย ทั้งยังแสวงหาอาชีพเสริมและงานอิสระที่ตอบโจทย์ชีวิตได้ดีกว่า
ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมียุคที่เฟื่องฟูทางเศรษฐกิจอะครับช่วงนั้นเนี่ยเขาจะตั้งใจทำงานมากๆเพราะว่าทำแล้วเขาเห็นผลลัพธ์ว่า ทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองแค่ไหนทำให้ตัวเขาเนี่ยมีเงินมากมายแค่ไหนแล้วก็เงินที่ได้เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ชีวิตได้ เมื่อเศรษฐกิจมันซบเซาลงมาอย่างที่ปัจจุบันคุณตาก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็ไม่ได้ดีเหมือนสมัยก่อนแล้วบริษัทหลายๆบริษัทก็กำไรลดลงเนี่ยครับก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าความไม่สมดุลที่เกิดขึ้นคือยังทำงานหนักอยู่เพราะว่ายังเคยชินกับธรรมเนียมเดิมๆแต่ว่ากำไรเนี่ยมันไม่ได้เยอะเท่าเดิมแหละแต่ว่าคนที่ถูกจ้างงานอ่ะคือตอนนี้ทำงานเยอะก็จริงแต่ว่าไม่ได้ได้เงินเดือนเพิ่ม ทำให้รู้สึกว่าทำงานหนักทำงานหนักแล้วก็เหมือนถูกกดขี่กดดันทำให้ชีวิตรู้สึกว่าแย่ลงแย่ลงทุกวันมันก็กลายเป็นความไม่สมดุลซึ่งแตกต่างจากสภาวะในเมื่อแบบหลายสิบปีที่ผ่านมาครับ
บริษัทญี่ปุ่นเริ่มปรับตัวเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์เงินเดือนยุคใหม่ เช่นกำหนดวันที่ไม่มี โอ ที และเพิ่มสวัสดิการด้านต่างๆให้มากขึ้น หากสิ่งที่จะช่วยซื้อใจคนรุ่นใหม่ให้อยู่ในองค์กรได้นานที่สุด คงหนีไม่พ้นการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมการทำงานให้มีความยืดหยุ่น ให้เวลาและอิสระเพียงพอที่จะสามารถหา work-life balance ให้ตัวเองได้ พัสชนพงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน